สวัสดีครับทุกคนวันนี้ เรามีรถที่น่าสนใจมารีวิว ให้ชมกันกับ Ford Taurus สองพันยี่สิบห้า ที่เพิ่งเปิดตัวไปในปีนี้ ถ้าคุณกำลังมองหารถซีดานหรูๆ ที่มีดีไซน์สวยงาม และประสิทธิภาพการขับขี่ที่ยอดเยี่ยม Ford Taurus สองพันยี่สิบห้า น่าจะเป็นตัวเลือกที่คุณควรพิจารณา เริ่มจากภายนอกกันก่อนเลย Ford Taurus สองพันยี่สิบห้า มาในดีไซน์ที่สวยงาม และทันสมัยด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ให้ความรู้สึกหรูหรา และทรงพลังพร้อมกับไฟหน้าทรงแหลมที่ดูสะดุดตายิ่งไปกว่านั้นรถคันนี้ ยังมีเส้นสายที่คมชัด และคล่องตัวทำให้รถดูทันสมัย และไม่เหมือนใครในตลาด ด้านการขับขี่ Ford Taurus สองพันยี่สิบห้า ขับขี่ได้ดีเยี่ยม พร้อมระบบช่วงล่างที่ให้ความนุ่มนวล และมีเสถียรภาพสูงแม้ว่า จะขับในสภาพถนนที่ไม่เรียบรถยังสามารถดูดซับแรงกระแทกได้ดี และทำให้ผู้ขับขี่รู้สึกสะดวกสบายตลอดการเดินทาง นอกจากนี้ยังมาพร้อมเครื่องยนต์ที่ทรงพลังที่ทำให้การเร่งความเร็วเป็นไปอย่างราบรื่น และน่าประทับใจ ในด้านการประหยัดน้ำมัน Ford Taurus สองพันยี่สิบห้า ก็ทำได้ดีทีเดียว โดยในรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร มีการประหยัดน้ำมันที่ดี และยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถเลือกได้ตามความต้องการไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในเมืองหรือการเดินทางไกล มาถึงในส่วนของภายในห้องโดยสาร Ford Taurus สองพันยี่สิบห้า นั้น จะเน้นความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีที่ทันสมัยการตกแต่งภายในมีความหรูหราใช้วัสดุคุณภาพสูงเช่นหนัง และอลูมิเนียม ที่ทำให้บรรยากาศในรถดูมีระดับพร้อมกับหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ ที่รองรับการเชื่อมต่อทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto การใช้งานไม่ยุ่งยากเลยครับ ที่นั่งใน Ford Taurus สองพันยี่สิบห้า กว้างขวาง และสบายทั้งเบาะคู่หน้า และเบาะหลังรองรับการนั่งได้ดีเหมาะสำหรับการเดินทางไกลได้อย่างไม่มีปัญหา และห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็มีขนาดใหญ่พอสมควรถือว่าเป็นรถที่ให้ความสะดวกสบายทั้งผู้ขับขี่และผู้โดยสาร มาถึงเรื่องราคากันบ้าง Ford Taurus สองพันยี่สิบห้า มีหลายรุ่น ให้เลือกราคาจะเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ ล้านบาท และขึ้นไปตามรุ่น และออปชันที่เลือกสำหรับผู้ที่ต้องการฟีเจอร์พิเศษ หรือเครื่องยนต์ที่แรงขึ้นราคาก็จะสูงขึ้นตามลำดับ โดยรวมแล้ว Ford Taurus สองพันยี่สิบห้า ถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมากสำหรับผู้ที่กำลังมองหารถยนต์ซีดานหรูที่มีดีไซน์สวยงาม และสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมถ้าคุณต้องการรถที่ดูดีขับขี่ได้ดี และสะดวกสบายภายในห้องโดยสาร Taurus สองพันยี่สิบห้า จะไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอน ขอบคุณที่รับชมครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดการรีวิวรถใหม่ๆอีกในครั้งหน้า
Don't forget to like and subscribe my channel for more such videos.